สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องวันนี้หนิงพามากินผักรวมมิตรด้วยค่ะพี่น้องผักลอดลาด <laughs> ผักลอด ผักราดซอสหม่าล่านะคะพี่น้องเป็นน้ำซอสหม่าล่าเนาะค่ะอันนี้หนิงเตรียมมาแน่แต่ก็อันนี้ราดมานำแล้วก็มีเนาะค่ะพี่น้องมาในบรรยากาศยามค่ำค่ะมื้อนี้ไฟข้างหลังก็บ่มีมืดทั้งข้างหลังเลยเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้เห็นที่แรกตั้งแต่หัวค่ำอยู่เนาะค่ะ เตรียมไปเตรียมมามืดเนาะพี่น้อง <laughs> ไปเอาเลยพี่ผักหลากหลายเลยเนาะค่ะพี่น้องกินไปเว้าไปเนาะค่ะบอกเทื่อเดียวบ่เบิดเลยนะคะพี่น้องผักซัมมาปีคือเก่าเอาเลยพี่
มามาครับ มามาครับ
อ่ามือเลยเนาะค่ะพี่น้องเอามือจิ้มเลยเอาเนื้อนิ้งราดไปเลยเนาะพี่เนาะอันนี้ราดลงไปเลยเนาะ
ได้เลยก็ได้
ราดเลยเนาะราดปีเลยเนาะค่ะพี่น้องหรือพี่จะเอาไว้จิ้มบ้างเหรอแบ่งไว้เผื่อได้จิ้มเนาะอืมเป็นไงพี่ผักด้วยค่ะมันนี้เป็นผักรวมอันนี้ดอกมอคคาลิหวานเนาะ
หวาน
มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนาะค่ะผักกินผักต้านต้านหวัด <laughs> เมนูเมนูประหยัดตังค์มันบ่มื้อนี้ <laughs> อืมอันนี้ถั่วพูเนาะค่ะพี่น้องแซ่บหวานอืมอันนี้เป็นกุ้งเนาะค่ะกุ้งยัดใส่พริกเนาะค่ะพริกหยวกมียัดใส่มาย่างอืมเป็นเมนูกินเล่นเนาะพี่เนาะช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะเป็นผักต้มเนาะค่ะนิ้งต้มมากมันนี่แมงเนาะกินกับตอนค่ำแมงกับกวนเนาะค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ หวานหอม พี่ลองดู หอมพริกแล้วก็มีเผ็ดนิดๆกับเนื้อกุ้งแน่นๆแซ่บนะคะพี่น้องบ่เผ็ดเด้อค่ะอืมนุ่มจิ้มฉ่ำๆอร่อยเนาะถึงถึงน้ำจิ้มดิเมนูมังสวิรัติ <laughs> เดี๋ยวหนิงจะพากินเจแล้วนะ <laughs> เห็ดเข็มทองค่ะ อันนี้หมากปอกระเจี๊ยบค่ะพี่น้อง คนเป็นโรคกระเพาะกินดีนะพี่เนาะ <laughs> บ่เว้านะว่าบ่คำหิวข้าวบ่ กินสดๆก็ได้เนาะค่ะ อืม พี่หนึ่งราดหมดเลยนะ บรรยากาศยามหนาวหนาวเนาะค่ะ กินลวกผักแล้วก็น้ำซอสหม่าล่าอุ่นๆเนาะค่ะพี่น้อง อืม เอามาเสียบเป็นไม้ๆนะพี่เนาะเป็นตอนปีใหม่เนาะ ชิ้นสุดท้ายแฟนสวยเขาบอก <laughs> จริงไหมล่ะ <laughs> ยองจะคล้องเนาะค่ะวันนี้ เป็นไงวันนี้เมนูผักเพื่อสุขภาพ
อิ่มเลย
อิ่มเลย <laughs> เป็นเมนูเบาๆนะคะพี่น้อง สำหรับช่วงเทศกาลเนาะคะกินได้ทุกมื้อนะคะพี่น้องเป็นผักเนาะค่ะเป็นผักราด ซอสหม่าล่าเนาะค่ะมื้อนี้นิ่งก็ได้มาฝากพี่ฝากน้องในบรรยากาศมืดเนาะค่ะพี่น้องเราเลิกงานค่ำเนาะพี่น้อง
ใช่ครับ
เลิกงานค่ำกับกินฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วเนาะค่ะก็ได้มาเฮ็ด ของกินของตอนเนาะค่ะพี่น้องมากินแซ่บๆเนาะกันยามมื้อแลงเนาะค่ะกินแล้วก็ได้พักผ่อนนะคะพี่น้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องเพิ่นว่าเฮาพักผ่อนเต็มที่แล้วมื้ออื่นเดี๋ยวไปสู่งานคือเก่าเนาะค่ะ ไปไปเนาะพี่เนาะ ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นิ้งก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนิ้งก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ้งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะนิ้งกับพี่พี่เชียนลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ